วันนี้เรามีมีคุณลูกค้ามามาตัดกระสอบที่หน้าโกดังเลยนะฮะเอาเอากระสอบนี้ใช่ไหมครับ
เอานี้เลยค่ะผ้าสวยใช้ได้เลยค่ะ
โอเคเลิศนะฮะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอ่ะตัดครับดีครับเออ
ตัดแล้วนะคะ อือ
นี่นะฮะวันนี้มี มี วันนี้เรามีลูกค้าของโกดังมาก็ ก็ตัดที่หน้าเพจเลยนะฮะ หน้าโกดังแล้วเอ้ยตัดเองเอาเองเลยครับ
สวยค่ะสวยสวยมากเลยค่ะ
อ่ะ โชว์ป้ายเดี๋ยวจ้ะ ก็ เป็นโค้ดเดิมนะ TLGS เฮ้ย Men oversize ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะ อ่ะยกเลยจ้ะ ตัวนี้ลายดอกโอ้โหฮาวายลายดอก
สวยค่ะเลิศค่ะผ้าใหม่มาก
โอเคลุยเลยจ้ะเฮ้ยเหนื่อยแล้วขอนั่งดูบ้างเนี่ยจ้ะอ่ะเอาต่อเลยจ้ะ
สวยค่ะเชิ้ตลายสก๊อตเลิศค่ะ
ตัวเองนั่งหน่อยจ้ะตัวเองนั่งหน่อยเออเออค่ะ
นั่งนะคะนั่งค่ะนั่งได้ค่ะได้ค่ะผ้าใหม่ผ้าใหม่โอเคใช้ได
เอาเลยจ้ะเดี๋ยวเขาจะไลฟ์สดขาย อ่ะ
้
อ่ะ ยกมาเลยเดี๋ยวโชว์ป้ายให้ดูจ้ะเออยกไปที่ตัวเออนี่จ้ะมานี่จ้ะนี่ฮะป้ายห้อยนะฮะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ อุ้ยตัวนี้
นี่นะฮะ
อุ้ยผ้าใหม่เวอร์
อ่ะตัวเองยกไปเรื่อยอ่ะ
ผ้าใหม่เวอร์
เดี๋ยวโอเคจ้ะมา จะให้โชว์อ่ะตัวเองยกไปจ้ะภาคด้วยจ้ะภาคด้วย นี่นะฮะโอ้โห
ไม่รู้จะผ้าไงน่าจะบอกว่าผ้าใหม่เวอร์
สดจ้ะ
สดมากค่ะ
อ๋อแล้วแล้วส่วนมากเนี่ยเอ่อที่ขายอยู่ขายที่ไหนฮะ
ขายอยู่หนองชากค่ะ
โอเคไป
ขายดีมากเลยค่ะ
โอ้อันอันอันนี้ส่วนมากลูกค้าแนวไหนฮะ
อ่าคนงานค่ะ
คนงานโอ้อันนี้ Red Cap ดูนะฮะ Red Cap ก็มานะฮะ
สวยค่ะสวย
อ่า Red Cap นะฮะ Red Cap ไปห้อยอ่ะ
ป้ายห้อยทุกตัวนะคะเนี่ย
จ้ะตัวเองเดี๋ยวเขาจะดูแบรนด์ให้
ค่ะ
อันนี้คิคแรน นะฮะก็เชิ้ตนะฮะเชิ้ตสวยฮะสีสด
ป้ายห้อยค่ะ
เหมือนใหม่ขโมยห้างเออป้ายห้อย
ขโมยมาจากห้างหรือเปล่าคะ
อันนี้จอห์นเซฟ นี่นะฮะ อ่า
ขโมยมาจากห้างเปล่าคะป้ายห้อยทุกตัวเลยค่ะ
อ่าจ่าจ่าอุนเนทุตุก้า อันนี้ขึ้นห้างนะฮะยี่ห้อเนี้ย
เลิศค่ะเลิศ
เออเลิศเออมันสด
สดมากเลยค่ะ
แน่นอนเนาะเออเสื้อลายอย่างนี้ดีอ่าตัวตัวนี้ตัวนี้จะเอาไปตัดอ้อยหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะตัดอ้อยค่ะ
เราตัดอ้อยก็ได้ โอ้มันสดนะที่โชว์หน้ากล้อง โอ้ยนี่ฮาวายเสื้อแขนยาวแก๊ปจ้ะโอ้ยมีแบรนด์นะเนี่ยชุดเนี้ย
สวยค่ะเลิศ แก็บ ป้ายห้อยทุกตัวเลยค่ะ
เออสินค้าแบรนด์นี่
เลิศมาก
อ๋อตัวเองเอาลงตลาดนัดโอ้ยตัวนี้ Work Central Limited นี่นะฮะตัวนี้จริงๆขึ้น ไอ จี ได้เนี่ยแล้วแล้วเนี่ย ตอนนี้เขานิยมสีพื้นรู้ป่ะเพราะว่าวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยหรือว่าเอ่อไม่เกี่ยวอายุเนาะ
ค่ะ
สีพื้นกำลังมาฮะ เนี่ย อันนี้ก็ม่วงหวานแหววกิ๊บเก๋ยูเลก้าจ้ะ
สวยมาก
โอ้ยมีคู่ดูโอพูดก็ชอบชอบเงี้ยเหงา
ค่ะเหงา
พูดอยู่คนเดียวโปรเจกต์เนี่ยอันนี้
ป้ายห้อยทุกตัวนะคะ
เออ
ป้ายห้อยค่ะ
ไปขโมยใครมาเนี่ยอันนี้ Wrangler
ขโมยห้างมาหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โห Wrangler ตัวนี้ ตอนนี้ลงตลาดนัดนะฮะโอ้โหใครได้ของดีตลาดนัดฮะอยู่อยู่ไหนฮะโฆษณาที่ฮะ
สวยค่ะ หนองชากค่ะตลาดหนองชากค่ะ
นอง นองซากหรือชากจ๊ะ
หนองชากค่ะ
เออนองชากนะคะเนี่ยยี่ห้อแมนต่อ เอ็กซ์ แอล ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะฮะ เนี่ยปนกันแล้วสีสดแล้วไม่ขาดเลยนะ
สดเวอร์
เนี่ยแล้วบางตัวมีลายน้ำมีลายน้ำแบบแบบตอกของเขาอะเห็นไหม อ่ากล้องสวยสูบโอ้โหกล้องดีสวยเลิศ
กล้องเลิศค่ะ
อ่ะตัว
ตัวไหนดีคะ
ตัวนี้เอาเดกเกอร์ ด็อกเกอร์ด็อกเกอร์ เนี่ยโอ้โหยี่ห้อแบบ โอ้ได้เลยแล้วโอ้โหมียี่ห้อทั้งเลยเนี่ยแบรนด์ทั้งนั้นเลย
โหป้ายห้อย
แบรนด์แบรนด์
ขโมยห้างมาอีกแล้ว
อ่า ดูดิ อันนี้เราตัดสดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมเปิด music ก็ว่าอยู่ขาดอะไรไปอย่าง
อ้าวทำไมมันแรงเงียบๆว่าแล้วไง
เออ เพื่อรำคาญเสียพวกเรานะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอบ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 หน้าจะมาตัดอีกไหมฮะ จะได้
ใหม่เวอร์
แล้วแล้วแล้วรอบหน้าจะมาอีกไหมฮะ
มาค่ะ
จะได้เชิญตัวนี่นี่ติก้าโอเค
เดือนหนึ่งมาสามครั้งค่ะเดือนหนึ่งมาสามครั้ง
เนี่ยตัวนี้ไม่ได้อวยกันนะดูฮะโอ้โหนี่ยอมรับ
อุ้ยตัวนี้โอ้โหขโมยห้างมาอีกแล้ว
โอ้โหนี่ยอมรับ เออ
ใหม่เวอร์ป้ายแขวนทุกตัวเลยค่ะป้ายห้อยทุกตัว
แล้ว แล้วมันเมื่อกี้มันขึ้นเป็นเป็นโชว์ oversize นะ แต่งานมันก็ไม่ใช่ oversize นะมันก็เนี่ย
หูใหม่มาก
โอ เอส ที่ย่อย่อมาจากอะไรผมอาจจะพูดผิด ฮะ รู้ปะ แล้ว oversize เหรอผมก็ว่า oversize แต่ว่า
เนี่ย
ไอไอ
ขโมยห้างมาอีกแล้วป้ายห้อยอีกแล้ว
เออ เลิศเคสวิตเหรอ อันเนี้ยวัยรุ่นจะเล่นนะเนี่ยในแบบเม็กซิกันเนี่ย โอ้โหแสดงว่า ได้ทุกแนว ทั้งตัดอ้อยตัดกิ่งมะขาม
ได้หมดเลยค่ะ
โอเคแล้วก็เผาถ่าน
ได้ค่ะ
โอเคแล้วก็เม็กซิกัน นี่ฮะแก๊ปฮะแก๊ป
จัดไป
อันนี้ดูให้สดๆเออมีคนมาคุยด้วยอย่างนี้ก็สนุกหน่อยเดี๋ยวรอบหน้ามาอีกนะฮะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
มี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 เนี่ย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 รอบหน้ามาอีกนะนี่มีมีสามียะ
สวยเลิศ อ๋อมีแล้วค่ะ
โอ้โหตายเลยคนสามีด่า
ตอนนี้ไม่ว่างแล้วค่ะ
เออเหรอโอ้
ขโมยห้างมาอีกแล้ว
ตาย โอ้โหเลิศเนาะ
เนี่ยขโมยห้างมาอีกแล้ว
ดูดิ โอ้โห วิลเลียมโยราโอ้ยฟังทันปะ
อู้สวยเวอร์
ดูฮะดูป้ายก่อนนะ
เกินกันด้วยนะ
อือหือใช่ใช่
สวยนะเนี่ยป้ายห้อยด้วย
โอ้โหเออ แล้วสีมันแบบผู้ดีอ่ะ
สีสีสวยมาก
งานผู้ดีโอ้โห
เนี่ยพี่พี่พี่เข้ามาฝั่งนี้ก็ได้จะได้
เออบางตัวก็อ่านไม่ออกนะอ่านเร็วเพราะว่าช้าเสียวแล้วเออ
อ่านไม่ออกค่ะอ่านเร็ว
นุชกับ สำเนียงไปเถอะเขาก็ไม่ค่อยรู้กับเราหรอก
ก็
นะ
ฝืนๆหน่อยนะคะ
จ้ะอันนี้เหมือนโปโลไทยแลนด์นะแต่ว่างานเมืองนอกแต่ว่าสไตล์ดีไซน์โปโลเลย นะ
เนี่ยป้ายห้อยทุกตัวเลยอ่ะ
โอ้โห เยอะเดี๋ยวไม่หมดครับอ่ะเราจะเร่งเครื่องละตามจังหวะดนตรี
เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร็วๆๆเดี๋ยวไม่ทันลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาเยอะ
เออ โอ้ ดูแบรนด์ดูแบรนด์โอ้โหสวยทุกตัว
สวยเลิศค่ะ
งามมากดูเหอะ
ป้ายสดป้ายสด
เออชอบอ่ะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ถือว่าเดือดนะเนี่ย ถือว่า
โอ้สี
ดีอ่ะ ดูดิ อ๋อก็ก็คือคือเคยยกป้ายนี้ไปบ่อยแล้วฮะ
ค่ะยกบ่อยมาก
แล้วแล้วดีอย่างนี้ตลอด
ค่ะ
โอ้โหแน่นอนจริงฮะ
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
มีหน้า เนี่ย เนี่ยแกมาแล้วแกยกมาเลยนะฮะเอออ๋อแอโร่
เลิศ
แอโร่นี่ก็หลายตังค์นะเนี่ยเนี่ย โอ้โหแล้วผ้าสด
เนี่ย
ชุดทำงานเนี่ย Dockers โอ้โห
โอ้ สี
เออโอ้ not fake โอ้โห อันนี้ถือว่าเดือดนะเนี่ยดูฮะ หลายตังค์นะเนี่ยดู
สีใช้ได้
โอ้โห not fake เหรอเนี่ย
สวยมาก
เออ งงฮะอึ้งอึ้งถึงกับอึ้ง ดู ป้ายเขียนว่า oversize แต่ว่าออกทั้งเล็กทั้งใหญ่ผสมกัน
สวย
อกประมาณเออ อกประมาณประมาณเท่าไหร่ที่ที่ที่ไปขายฮะอกประมาณเท่าไหร่
มันมีหลายไซส์นะ
อ๋อแต่ไซส์เล็กก็มี
ไซส์เล็กก็มี
อ่าที่ที่ที่เคยเปิดไป
แต่ส่วนมากจะขายได้แต่ไซส์ไซส์ใหญ่เนี่ยจะเยอะ
อ๋อเหรอเพราะว่าเวลาทำงานหรือว่าไปเที่ยวเพราะว่าตอนนี้แนว
ส่วนมากคนจะเจ้าเนื้อ
ไม่เจ้าเนื้อคือเม็กซิกันน่ะเขาจะใส่แนว เอ็กซ์ แอล อะไรไปเลยหรือว่าเราใส่ทำงานเนี่ย
ใช่ ใส่ทำงานต้องใส่ให้หลวมหน่อย
อ่ามันก็จะต้องหลวมๆใครไปใส่ฟิตเนาะ
มาโอ้ผ้ายืด
ผ้ายืดผ้ายืด
ตัวสวยนะ
โอ้โหสวย อันนี้เรียกว่าโพลีเอสเตอร์แล้วมันเป็นเชิ้ตอะ
หูยเรียบร้อยผู้ดีมากตัวนี้
เนี่ยในผู้เชิ้ตอ่ามันกระดุม
ไปรักห้างมาอีกแล้วตัวเนี้ย
อืมโอ้โห เนี่ย ตัวเนี้ยน่ารีวิวสุดๆชุดเนี้ย
สวยอะ
อืม ยอมรับยอมรับ ยอมรับเนื้องาน
โอ้สี
อ๋อ
ผ้าสดมาก
แล้วเคยยกยกไปกี่กระสอบแล้วฮะ
โอ้น้ำไม่ท่วน
อ๋อแล้วยกยกไปคือแป๊บเดียวหมด
ใช่ค่ะ
แล้วมีลูกค้าแฟนคลับนี่คือ
ส่วนมาก
คือตามตลอด
ติดตามตลอดค่ะ
อ๋อ
อยู่ในที่ดินยังขุดหาเลย
เฮ้ยเคสอยู่ที่ดินนะไม่ใช่แมงมันนะฮะ โหกัดตุ๊บๆเลยอะ พูดซะนึกว่าแมงมันอยู่ที่ดินจะขุดหา
โอ้ยลายเนี้ยสวย
โอ้โหแมคโครไม่ได้ไหมฮะเนี่ย
สวยมาก
เลิศฮะเลิศ
เลิศมากค่ะ
เออ เนี่ยโกดังวินเทจแหลมฉบังนะฮะเรามีของดีอยู่ที่นี่นะฮะ อือหือ
มาเลยค่ะไม่ผิดหวัง อู้สีผู้ดีมากเลยตัวนี้
โอ้โห ยี่ห้อแต่ละตัวเนี่ย
สุดยอด
เออ
มีแต่งานแบรนด์นี่ละข้างใหม่เลยเนี่ย
เห็นปะ
เลิศเลิศ
โอ้โหดูแบรนด์
โห
อือ
สวยอ่ะ
เออนี่ในเม็กซิกันก็ปนมาใน Dockers นะมันเนี่ย Red Cap
สวย
เราดูได้เผื่อมี Dickies โผล่มา Not Fake จะมีเลยเออ
โอ้สี
ตอนนี้ Dickies Carhartt ก็อย่างว่าเนาะกำลังได้ความรับนิยมอ่ะ สายเขาว่าสายเดินป่าสาย street
สุดยอด
สาย เม็กซิกันอะไรก็มาหมดเลยดิ
โอ้ยตัวนี้
โอ้โหเลิศเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นใส่ได้หมด
ได้ค่ะ
สายฮาวายก็มา โอ้โห อันนี้โบลิ่งเสื้อโบลิ่ง ผ้ากลางป่า
สวย
โอ้โห ดู ผ้าพื้นก็ตอนนี้นิยมไงสีแบบไม่มีลายอ่ะผ้าพื้นอ่ะ
ใส่ทำงาน
เนี่ย โหสั้นยาวมีหมดโอ้ยอมรับยอมรับ
ใช้ได้ใช้ได้
ยอมรับฮะยอมรับฮะ อืม นี่นะฮะให้แกกลางอีกรอบเดี๋ยวผมก็กางใกล้ๆกล้องอีกรอบนึงเนาะ
อุ้ยสี
อืม
ผ้าสดมากเลยนะเนี่ย
อืม โอ้แล้วไม่มีขาดมีเลอะเลยนะ
รีวิวรีวิวเองขายเองเลยค่ะ
เออ มีมีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อไม่ต้องมีชื่อร้านก็ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหนี้มาตามเหรอ
จ้า ใช่
ร้อยร้อยละยี่หรือร้อยละห้าพอ
ร้อยละสี่สิบ
โอ้โห โหดเกิน
หูสีเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
โอ้โหเออราคาเลยนะฮะเจ๊ห้าพัน
ห้าพันค่ะได้แต่ได้ของดีนะคะคุ้มค่ะคุ้ม
โอ้คุ้มแล้ว
นี่ประมาณร้อย
ร้อยกี่ตัวนะฮะ โอ้สีดำสดเลย
ร้อยแปดสิบกว่าตัว
โอ้ร้อยแปดสิบกว่าตัวเยอะนะ
ถือว่าได้โอเคนะเยอะนะ
ไม่แล้วมันไม่เสียไงมันเป็นงานที่แบบ
ไม่ไม่มีผ้าเสียเลย
แบบอึ้งอ่ะเออ
ไม่มีผ้าเสียเลยใหม่
มานะดู
สดทุกตัว
เออก็คือก็คือมันมันไม่มีคราบเหงื่อเห็นไหม คราบเหงื่อจักระแล้ปลอดภัยเห็นปะ แล้วไม่ขาดแล้วเออมันแล้วมันแบบงานฮะดูกล้องสีสดเห็นไหม
รักห้างมาทุกตัวค่ะรักห้างมาทุกตัว
เออ คือคือคือเวลาขายต้องรีดก่อนไหมฮะหรือว่าแขวนไว้แล้วขายได้เลย
ไม่ค่ะ แขวนแล้วขายได้เลย
โอ้ยเลิศสีม่วงนี่นางพญาดิเนี่ย
ไม่ไม่
อืมนางพญาอ้าย
ใส่เองค่ะ
ตายเลิศเลิศเสื้อนางพญา
ตัวนี้ใส่เองค่ะใส่เอง
อือหือเลิศเฮ้ยเนื้อผ้า
โอ้ยตัวนี้สวย
โอ้เนื้อผ้าดีอะดูดิ นั่นแบบโอ้ไม่ร้อนมากอะเออดู ตะเข็บเขาเย็บ
สวยมากเลยสีเนี้ย
อ่า ถ้าเป็นกางเกงดิกกี้อย่างเงี้ยสีเนี้ย หาแทบตายเลยเขาเรียกสีเทา charcoal สีนี้นะ แบบ เนี่ยเด็ดนะเนี่ย สีบางสีบางปีได้รับความนิยมนะ คือบางตัวปีนี้ไม่ได้รับความนิยมแต่ปีหน้าอีกหลายปีเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกลายก้นหอยอย่างเงี้ย
โอ้ยสวยอะสวยสวยสวย
soft soft ในเขาเรียกตัวนี้เขาเรียก soft soft ในก็มีลายก้นหอยอย่างเงี้ย อันเนี้ยแนววินเทจผสมมีกลิ่นอายวินเทจผสมทอมมี่
สวยมาก
โอ้
โอ้ยดูสีนี้ดิ
ลายลายเออ
สดมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้
จะไม่หมดเลยฮะเนี่ยโอ้โหจะหลายเปอร์เซ็นต์ว้ายตายตายตาย
เลิศเลย
เดือดมากมายเออ ตัวไหนก็สวย
สวยค่ะทั้งสวยทั้งสด
อ๋อจริงนะ
แต่ไม่ซิง
เฮ้ยถามถามจริง
<laughs> ไม่ค่ะ
ฮะ
สวยสดแต่ไม่ซิง
เฮ้ยนึกว่า เฮ้ยไม่จริงเหรอดูดู
สดค่ะสดสดค่ะสดมาก
เหรอ ดูดูทรงแล้วน่าจะนะ โอ้นี่ก็เสื้อฮาวายลายอะไรเนี่ยฮะเนี่ยเอ้ยอันนี้ก็
โอ้ สวยมาก ไม่ผิดหวังนะ
อันนี้ผ้ากลับเขาเรียกผ้ากลับนะฮะ
สวยอะ
ผ้ากลับจะเป็นลายลักษณะเนี้ย
แต่ผ้าใหม่ทุกตัวนะเนี่ย
คือกลับด้านเย็บเห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียกผ้ากลับเห็นปนมา แต่บางคนก็เล่นนะฮะพวกรีวายเออพวกฮาวายพวกฮาวายก็เล่นผ้ากลับ
ใหม่ทุกตัวเลยอ่ะ
อ่าโอ้โห
ไม่มีคราบอะไรเลย ป้ายนี้ใช้ได้
อือหือ
ใช้ได้ค่ะโอเคโอเค
อันนี้เป็น แล้วแรงเลอร์อะไรก็ออกนะ
เลิศ อู้สี แน่นอนแน่นอน
เออ
สดมาก
พี่เอกแดง
สดมาก
เคทริทิตัน แอนดัติโก
อีอ่ะ อุ้ยสีตัวนี้ขอใส่เองนะ
เหรอชอบเหรอ
ชอบค่ะ
เออนิทติก้ายีนนี่หว่าอันนี้มียี่ห้อฮะมีแบรนด์ฮะ
นั่น
เนี่ยขึ้นห้างก็
ใช่
อ่า
ขึ้นห้างก็หลักพันอ่ะ
<laughs> รู้กันอยู่เนาะ
ตัวนี้ใส่เองนะคะ
รู้กันอยู่เนาะขึ้นห้างดูเออแล้วผ้ามันสดว่ะ
ผ้าสดมากเลยนะเนี่ย
ไม่อยากไปตัดอ้อยแล้วจะไปหนุนหนุนนอนมากกว่า
อยากไปหนุนนอนอู้สี
อืม อืมจำจริง
ออกได้ทุกงานไม่ไม่ไม่ใช่
อู้นี่ไปขายตลาดลงตลาดนัดได้เลยเนี่ย
ขายดี
เอออย่าว่าแต่ตลาดนัดไอจีกับ เพจอะ เนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้คือประมูลนะเยอะเสื้อแนวเนี้ยอืมในเพจอะโอ้รูทหกหก ท่านผู้ชมรูทหกหกก็มาเนี่ย ตีรูทหกหกเลยนะตีแบรนด์เขาเลยนะ โอ้แน่นอนแน่นอน
รีวิวเองขายเองค่ะ
อันนี้ Stafford Stafford
ว้ายตัวนี้สวยมาก
อ้า ยอันนี้เลิศ
กรี๊ด
โอ้ยนึกว่าใส่ไปวัด
ว้าย
พูริตัน ป้ายพูริตันเนี่ยก็ก็ พวกเล่นฮาวายคนเล่นฮาวายเนาะเขาจะชอบนิยมเล่นกันนะครับพูริตันช่วงปีสองปีหลังนี้ก็ เริ่มมาเล่นกันเยอะแล้วฮะนะ
โห ดูตัวนี้ สวยมากสีสวยอ่ะ
นะฮะ อ่า
สดค่ะสดทุกตัว วิบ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 
นิโทติก้า
โอ้ย สวยมาก
เลิศอันนี้
รักห้างมาอีกแล้วค่ะ
โอ้โห ดู ดูเขาซับข้างในเยอะ เนี่ยอ๋อมันเป็นกระสอบที่ ที่นำเข้ามาเลยไงทีนี้พอแกะแล้วเนี่ยอ่าแกะแล้วเนี่ยมันก็ได้งานแบบเต็มเต็มงาน
Original จาก ยู เอส เอ เลย
ใช่เขาเรียก original ดั้งเดิม
อุ้ยสวย
อันนี้คือมาจาก ยู เอส เอ เลยฮะ อ๋อ
อู้สี
โอ้โหแชปส์
สดทุกตัวเลยอ่ะ มีแต่งานแบรนด์ทั้งนั้นเลย
เออ
มีแต่งานแบรนด์ป้ายห้อยทุกตัวเลยเนี่ยกระสอบเนี้ย
บราริโน
โอ้
โอ้โห
วิบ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 ตัวนี้
วิสตันหรอก โอ้ยอันนี้ก็เลิศ
เอ อวินเทจ
วินเทจใช่ใช่ใช่โอ้ย เป็นนะเนี่ยแม่ค้าเป็นนะเนี่ย
วินเทจ
เออ
อยู่จนเป็นแล้วค่ะ
อันนี้ เลยอง เออผ้าเลยองก็ออกไม่ใช่ระยองนะเลยอง
ผ้าระยองฮะระยอง
เลยองแล้วก็กระดุมจะเป็นกะลาอย่างเงี้ยกระดุมเขาเรียกกะลานะฮะ กะลา
หูสวยมากเลยตัวเนี้ย
ผ้าก็สด ป้ายห้อย แต่แต่คนชอบเนาะ
สวย
งานเกาหลีเกาหลีก็มา โคเรีย มาหรือไม่โอ้ยนี่ก็
ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
โอ้ย
ตัวนี้ก็ได้อ่ะ
อ๋อเออได้ตัวนี้เขาเล่นตัวนี้เขาเล่น
ตัวนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้ก็ได้อ่ะ
อืมตัวนี้เขาเล่นนะเนี่ย เขาเล่นหมายความว่าตลาดฮะลายตลาด
ใช่
เออ
จะออกดีมากเลย
ปีแอกระแดงปีแอกระแดงมาปะเนี่ย
มาไหมมาไหมมาไหม
มาอยู่แล้ว
มาไหมจะเจอไหม
โอ้ย แค่นี้ก็เลิศแต่ผ้าพื้นอย่างเงี้ยขายดี
ขายดี
เออ
ไม่ผิดหวัง
ใช่ใช่สีแดงไม่แค่เนี่ยสีเนี้ยสีอิฐ ในตัวนี้เขาเรียกสีอิฐนะฮะสีอิฐก็นิยมใน คนวินเทจนะวินเทจจะชอบเล่นกันนะฮะ คนนี้ก็สดโอ้โห ซับในซอฟในสวยนะเนี่ย
เลิศ
ผู้ดีเลยอาจงอาจารย์ใส่ได้เลยนะชุดเนี้ย
โหเลิศมาก
เออ อ๋อ ซุปเปอร์มี อันนี้ต่อข้างก็สวยแล้วแต่ลาย
โอ้ยป้ายห้อยทุกตัวเลยอ่ะ
อืม อืมสี แน่นอนจริงเลยครับผมเต้นเต้นหน่อยได้ป่ะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่มีเสาค่ะเต้นไม่ได้
เมื่อยังครับ เหรอเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวหาเสาก่อน
เดี๋ยว ทุบกระสอบออกก่อน อือหือ สดทุกตัวสดสดไหมครับแม่ค้าสดไหมครับ
สดก็ แม่ค้าสดค่ะแต่แม่ค้าไม่ซิงแล้วนะคะ
ฮะ <laughs> เฮลโลเฮลโลงานเก่า
โอ้ยสี
โอ้ยเลิศสีเขียว
เลิศมากค่ะ
เออ รักธรรมชาติสีนี้ the green
แม่ค้าพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ
โอ้โหไม่กินขนาดไม่เก่งนะคะเนี่ย
จ้าแค่พูดไม่หยุด
โอ้จัดไปค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ยโคโรเบียพิกเตอร์ ภูมิใจเสนอ นี่นะฮะ
ม่วง ม่วงพาสเทล
อันนี้เรียกพาสเทลเหรอ
สวยค่ะเลิศค่ะ
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อพูริตันฮะ
สวย
พูริตันพูริตัน ลายใบลายดอกพูริตันสวยลายพูริตันมันจะทำงานสกรีนคมๆอ่ะ เนาะ
โอ้โห
นี่เหลืองเออเฮ้อ
เออเหลืองเออ
ไม่เฮ้อเท่าไหร่เออนี่สวยนะเนี่ย
เหลืองเออ
เออป้ายหายว่ะ
แต่ส่วนมากจะเป็นป้ายห้อยทุกตัวนะ
โอ้แนวเม็กซิกันนะเนี่ย นี่
ป้ายห้อยทุกตัวเลย
อืม
ว้าวเรียบร้อยหรูหรา
นี่ฮะ โอ้ยนี่สวยผู้ดีอ่ะ อ๋อ ลีเกอร์เวอร์ เนี่ยผู้ดีนะ ผู้ดีผู้ดีอืมเลิศ
สวยอ่ะตัวเนี้ย
นี่อะไรอ่ะโอ้ Dickies
หลุดแล้วค่ะ
อ้ายหลุดแล้วตัวนี้หลุดละ ตัวนี้ก็ประมาณหลักนี่นะฮะ
อันนี้ก็ได้นะคะ
นะ นี่นะฮะอ่า
อันนี้ก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์ Dickies ก่อนนะฮะเฮเล่ก็มาเนี่ย Dickies โอ้ยนี่เนี่ยเม็กซิกันนี่หว่าดูดิ โอ้ Dickies ก็หลุดแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ รู้รู้รู้ราคากันอยู่นะตัวนี้เนาะ คนเล่นนะ
รู้ค่ะ
อันนี้แยกแยกให้แม่ค้าก่อน คนแม่ค้าลืม
พี่นานเนาะ
เออ พูริตันนี่นะฮะพูริตันงานป้ายเก่า
ว้าวสี
อ่าพูริตันต่อ
อู้สีได้เลยอ่ะ
แต่แม่ค้าตลาดขาย
อืม
รวมกันหมด
เออแม่ค้าเวลาไปต้องแยกนะเพราะว่าเพราะว่างานกระสอบเนี่ย
แยกค่ะแยก
มันจะมีรีเอ่อฮาวายปนแล้วจะมีงานเม็กซิกันพวก Dickies Carhartt Red Kap แล้วก็อะไรนะปาตาปาตามายัง
ยังไม่เห็น
อ่าโอเคมันก็ปนมาแหละ
ปลาตาที่เกือบหลุดเลยใช่ไหม
เออมันเอ่อมันก็
สวยมากเลย
ว่าไงดีดิกุ้ง Dickies อะไรก็ ไล่เลี่ยกันนะฮะตอนเนี้ย แล้วแต่ใส่แล้วแต่คนขายด้วย
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ว่าขายให้ใครราคาเท่าไหร่
เยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ย Dickies ก็มา
Dickies หลายตัวแล้วนะเนี่ย
อ่านี่ก็ป้ายห้อยเออ
หลายตัว
เอออย่างนี้ก็พอมีกำลังใจหน่อยเนาะ นะ นี่ฮะ ใส่เขียว
ใส่เขียว สวยอ่ะ
มีความรู้สึกไงฮะเมื่อยังฮะ
ยังค่ะได้อีกค่ะ
โอ้โหแน่นอนจริงเลยครับผม Dockers โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ไม่เมื่อยค่ะแต่ขอนั่งก่อน
เฮ้ยนั่งเลยครับนั่งนั่งเลยจ้านั่งเลยจ้า
ไม่ค่ะไม่
ยังซิงอยู่นั่งได้หมดเลยจ้า
สวยค่ะสวยเรียบร้อยมาก
โอ้โหนี่เรียบร้อยจ้ะ เฮ้ยไปสิงพูดผิดสดสด
สดแต่ไม่ซิง
เออสดสดเออโอเคโอเคโอ้แล้วก็แนวนั้นอย่างเดียวเลยเนาะสดเนาะพูดผิดพูดผิดโอ้ยไปพูดอะไรสิงเซิง
สดแต่ไม่ซิงค่ะ
เฮ้ย ตายตายตาย
ตายแล้ว
ใจเล็กก็มีจ้ะ
สวยอะตัวเนี้ย สีได้
อือแน่นอน
แต่ผ้าเขาสดทุกตัวเลยเนาะป้ายเนี้ย
โอ้โห นี่แตกนะเรียกแตกอย่างเงี้ยโอ้โห Wrangler ก็มา Wrangler มาเยอะอยู่ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้เลิศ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 
ช่วยดัน โลโยฮาวาย Made in Hawaii โอ้โหนี่งานหัวนี่ดู นะได้งานหัวไปละ นะฮะโอ้โห Made in Hawaii โอ้โห เออคุ้มว่ะดูได้ได้งานหัวไปเนี่ย
กระสอบนี้ไม่ผิดหวัง
โอ้โห ถ่ายรีวิวเลยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย โอ้โหแล้ว
เอฟได้นะคะ เอฟ ได้นะคะแม่ค้าอยากขาย
เออ นักงานฮาวายดูเนื้อผ้ามัน อืมดูเนื้อผ้ามันเถอะ เนี่ยแล้วมันสกรีนจมสกรีนแบบ เนี่ยลายมันออกอะสีมันสด
แอโร่มัน
โอ้โห แน่นอนแน่นอน นี่นะฮะ
สวย
อือ เหนื่อยยากจิตดี
ยังเลยค่ะ
เออนี่ไม่ได้ทำข่าวลุงปุ๊บอย่าพูดชื่อนะเดี๋ยวเขาฟ้อง <laughs> อะ นี่นะฮะ เออว่าจิตดี
จ้า
เออเนทติก้า ไม่ไหวแล้วพุทธจะตายแล้ว
ได้อีกค่ะ
เลิศ นี่นะฮะ เนื้อโปโลสไตล์โปโลเลยฮะ
อุ้ยตัวนี้สวยอะ
เออนี่สวยเนาะ เนื้อผ้าขาวม้าเอ้ยแนวนี้ก็เท่
สวยอะ วินเทจ
อืมเนื้อนี่วินเทจ อันนี้ทรงจานเอ็มเลยเนี่ยพูริตันแนวเนี้ยเนี่ย
สวยอะ
จานเอ็มได้เลยเนี่ยพูริตันเนี่ย อืม
สวยสวย
เนี่ย
เรียบร้อยจังเลยอะตัวเนี้ย
เออโอ้ยทรงผีเสื้อด้วยโอ้ยมีแมงตับด้วย
แมงตับ
ตับตองแมงเต่าตองโอ้ยเลิศค่ะ
แมงตับ
เยอะมากเลย
เออ เฮ้ย
เยอะมากเลยอะ
เออ
ว้าว
เป็นกองเลยอ่ะ เออ โอ้โห ดู
สวย
เออ เลิศอ่ะ อืม อืม ติดพัดลมละ อืม
ได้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 
อ่า แน่นอนจริงโอ้โหนี่โปโลเหมือนโปโลเลยอะ ผ้าพื้นเนาะ แน่นอนจ้า
สวยค่ะไม่ผิดหวัง
เลิศ
อุ้ยตัวนี้ดูสิ
เออ
ดูสีดูสี
เออ
ชาโค
นี่ฮะ อือหือแน่นอนจริง
สวยค่ะสวย
สวยมาก นี่นะฮะ
อุ้ยตัวนี้สวย
นี่นะฮะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
โอ้โห
ตัวนี้ Dockers ปะ
โอ้ Dickies เลยฮะ
อ๋อ Dickies
สุดท้ายเลย Dickies ฮะ
อ่ะแล้วตัวนี้มาไง
นี่ฮะ
<laughs> ตัวนี้มา
เฮ้ยแถมอย่างนั้นแหละมุก สีดำมาผ้าพื้นฮะ Dickies งานเก่า นะฮะโอเค
ค่ะโอเค
ก็บอกลาท่านผู้ชมเลยจ้างวดหน้าจะมากันยังไงนั่งเดี๋ยวจ้าโชว์โชว์หน้าตาสวยๆเลยนั่งนั่งเก้าอี้เลยจ้า ก็สำหรับโกดังวินเทจแหลมฉบังนะครับก็มีอีกหลายป้ายให้ท่านติดตามนะฮะวันนี้ก็เป็นคุณแม่ค้าตัวจริงอยู่ตลาดไหนนะฮะ
น้องชาค่ะ
หนองชากขายดีมากเลยใช่ไหม
ขายดีค่ะ
เดือดวันนี้ก็ลั่นดีใจไหมฮะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ได้งานลั่นๆอย่างนี้
ไม่ผิดหวังเลยค่ะมาที่นี่
อือหือโอเค
นี่นะครับก็จะเป็นเบื้องหลังในการเปิดกระสอบนะฮะโอ้โหได้ผ้าเป็นกองเลยฮะแม่ค้านี่ยิ้มเลยนะฮะซึ่งผ้าเนี่ยสีสดไม่ขาดไม่เลอะไม่เปื้อนแล้วก็ได้ไซส์ที่แบบว่าแบบมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กปนกันนะฮะนี่ฮะได้ตรงนี้หนึ่งกองอ่ะตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งกองเนี่ยฮะได้เยอะมากเก็บแบบโอ้โหได้เป็นแบบเนี้ยฮะหลายถุงนะฮะ ก็ช่วยกันเก็บแล้วฮะตอนนี้นะฮะนี่ฮะอของดีของเด็ดจริงๆนะฮะอยู่ที่โกดังวินเทจแหลมฉบังนี่เอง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  แล้วพบกันกับคลิปต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีจ้า